สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็น แซมล็อกโรเวอร์พบไวกิงเกอร์ คู่ที่ 2 สเตอัวบัวคเลติ พบเวอร์ตัส คู่ที่ 3 ฟิวเจอร์ FC พบอันฮารีไคโล และคู่สุดท้าย เดซิกตูซิพบเดอะนิวเซน แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นข้อมูลเดียวกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ @arm88 มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างแซมล็อกโรเวอร์พบไวกิงเกอร์เลยาวิก ก่อนอื่น เราไปดูอันดับคะแนนทั้งสองทีมมันก่อน ด้านแซมล็อกแข่ง 23 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านไวกิงเกอร์แข่ง 14 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 1 อยู่หัวตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งทั้งสองทีมเคยเจอกันเพียงแค่นัดเดียว โดยจะเป็นการเสมอ 0-0 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำ1ครั้ง ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแซมล็อกโรเวอร์แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ต่ำ 3 สูง 1 ส่วนทางด้านไวกิงเกอร์เลยาวิกแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 5 ไม่แพ้เลย โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากแซมล็อกโรเวอร์แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 5 ส่วนทางด้านไวกิงเกอร์แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 3 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ผลสกอร์ที่คาดแซมล็อกโรเวอร์เปิดบ้านชนะ 1-0 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างสเตอัวบูคาเรติพบเวอร์ตัส ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านบูคาเรติแข่ง 1 นัดชนะ 1 ครั้ง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ สูง 5 ส่วนทางด้านเวอร์ตัสแข่ง 30 นัดชนะ 26 เสมอ 1 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 1 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของบูคาเรติที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 7-1 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ครั้ง ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากบูคาเรสต์แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านเวอร์ตัสแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 1 ต่อมา เรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากทั้งสองทีมเพิ่งเปิดฤดูกาลเลยไม่มีสถิติของราคาบอล ผลสกอร์ที่คาด บูคาเรติเปิดบ้านชนะ 3-0 มาต่อที่คู่ที่ 3 ระหว่างฟิวเจอร์ FC พบอานาลีไคโล ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านฟิวเจอร์ FC แข่ง 29 นัดชนะ 12 เสมอ 11 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านอานาลีไคโลแข่ง 24 นัดชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของอันนาลีไคโลที่คว้าชัยชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอ 3 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากฟิวเจอร์ FC แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านอันนาลีไคโลแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะทั้ง 10 ไม่แพ้เลย โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากฟิวเจอร์ FC แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 1 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 3 ส่วนด้านอันนาลีไคโลแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 5 ครั้งแพ้ 1 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดอันนาลีไคโลบุกเอาชนะ 2-0 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่าง Day 6 to 6 พบ The New Saints ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน เริ่มจาก The 6 to 6 อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง เป็นทีมเพิ่งเปิดฤดูกาลส่วนทางด้าน The New Saints แข่ง 22 นัดชนะ 20 เสมอ 2 ไม่แพ้เลย โดยสินอยู่หัวตาราง ต่อไปเราไปดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของ The New Saints ที่คว้าชัยชนะไปได้ 1 ครั้ง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ครั้ง ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจาก The 6 to 6 แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้าน The New Saints แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 8 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง 4 ผลสกอร์ที่คาด The New Saints บุกชนะ 2-0
ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย